ผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็ทำความรู้จักเกี่ยวกับกันดั้มนะครับผมว่ามีไซส์ขนาดอะไรยังไงบ้างนะครับผมเนาะก็เริ่มต้นตั้งแต่ไซส์เล็กขนาดนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของขนาดเนี่ย1ต่อ144นะครับผม1ต่อ144นี่คือยังไงนะครับผม1ต่อ144เนี่ยก็เทียบจากขนาดจากกันดั้มในหนังนะครับผมว่าในหนังเนี่ยตัวหุ่นเนี่ยสูงกี่เมตรนะครับผมก็เราก็จะเอามา หารเนาะเป็น1ต่อ144เท่านะครับผมของกันดั้มนะครับที่เรียกว่าขนาด HG Grade นะครับผม HG Grade ก็คือ High Grade นะครับผม High Grade กับในส่วนของตัว Real Grade นะครับก็จะเหมือนกันนะครับผม High Grade กับ Real Grade นะครับ RG หรือ HG นะครับก็จะเป็นไซส์เนี่ยที่เป็นขนาดเท่ากันเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยถ้า up size ขึ้นมานะครับจะเป็นขนาด1ต่อ100นะครับผม1ต่อ100กับ1ต่อ144ครับสังเกตนะครับผมว่าห่างกันพอประมาณเลยนะครับผมในส่วนของขนาดของหุ่นกันดั้มนะครับผมก็เป็น1ต่อ100ส่วนนะครับผมนะกันดั้มก็จะมีขนาดที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มี detail ที่มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับผมต่อไปสุดท้ายนะครับผมที่เป็นขนาดใหญ่สุดๆเลยและมีรายละเอียดครบถ้วนครับก็จะเป็น perfect grade นะครับผม PG grade นะครับผม perfect grade นะครับที่เป็นขนาด1ต่อ60นะครับผม1ต่อ60ถ้าเทียบกับความสูงในหนังเนาะก็ยูนิคอร์นเนี่ยก็สูงประมาณ21เมตรกว่าๆนะครับผมนะในส่วนของกันดั้มยูนิคอร์นนะครับขนาดหุ่นเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆเลย detail เนี่ยรายละเอียดอะมีบอกตรงๆนะครับผมว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมในลูกเล่นในการข้อต่อหรือยูนิคอร์นเนี่ยสามารถแปลงร่างได้ด้วยแล้วก็สามารถใส่ไฟได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมถ้ามีใหญ่กว่านั้นอีกนะครับผมแต่ detail เนี่ยจะพอๆกับ HG นะครับผมใหญ่กว่าอีกประมาณหนึ่งก็จะเรียกว่าเป็น Mega Size ครับ Mega Size เนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับผมจะเท่ากับ1ต่อ48เลยนะครับ1ต่อ48ก็สูงอยู่ที่ประมาณ40กว่าเซนเลยนะครับผมจากในส่วนของตรงนี้นะครับที่อยู่ที่ประมาณ30เซนนะครับอันนี้ก็เป็น40กว่าเซนเลยนะครับผมมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของซีรีส์นะครับผมกันดั้มยูนิคอร์นนะครับผมที่ทุกขนาดเลยครับไม่ว่าจะเป็น HG นะครับผมหรือเปรียบเทียบ RG และ MG Perfect Grade นะครับ PG แล้วก็ Mega Size นะครับผมนะแล้วก็มีหุ่นพิเศษนะครับตัวสุดท้ายนะครับผมที่ขนาด1ต่อ144เหมือนกันนะแต่ใหญ่มากๆนะครับในส่วนของตัวนี้เลยครับผม HG Neo Zeong นะครับผม HG Neo Zeong ในหนังเนี่ยสูงประมาณเนี่ย115 เมตรเลยนะครับผมนะถ้าเปรียบเทียบกับหุ่นกันในหนังนะครับผมดูขนาดครับโอ้ห่างกันมากๆเลยนะครับผมถ้าไปดูใครได้ดูหนังเลยเนี่ยนะครับฉากตอนที่ต่อสู้นะครับผมว่าบานชีนโดนจับอยู่ด้านหลังนะหุ่นนี้ประมาณนี้ยูนิคอร์นโดนจับอยู่ด้านหน้าเนาะขนาดหุ่นเนี่ยก็พอๆกันเลยนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูนะครับผมกับยูนิคอร์นกันดั้มนะครับตอน EP ที่7นะครับผม นะครับไปดูกันได้แล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
นอกจาก PG นะครับผมที่เป็นกันดั้มตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ อันเนี้ยก็จะมีกันดั้มที่ ใหญ่กว่า PG กันอีกนะครับผมแต่เป็นในส่วนของตัวไซส์ HG ครับกับตัวนี้เลยนะครับผม Neo Zeong นะครับ Neo Zeong เนี่ยเป็น HG นะครับผมที่ความสูงอยู่ที่ 86 เซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมยังไม่รวม part วงแหวนนะบวก part วงแหวนกลมๆไปเนี่ยก็อยู่ที่100เซนเลยทีเดียวนะครับผมหรือว่า1เมตรกันเลยทีเดียวนะก็บอกตรงๆว่า1ต่อ144เนี่ยเขาเป็นการเทียบมาจากในหนังนะครับผมที่เขาสูงอยู่ประมาณเนี่ย100 เมตรกว่าๆนะครับ100 เมตร 16 เซนนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็มาคู่กับชุด Final Battle นะครับผมถ้าเราก็อย่าลืมซื้อในส่วนของตัวยูนิคอร์นนะครับผมเฟรมเขียวกับบานชีมเฟรมเขียวด้วยนะเอามาตกแต่งกันนะครับผมจะได้แบบว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากในส่วนของตัว Neo Zeong 1 สีแดงนะครับผมที่เป็นกันดั้มตัวใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับผมที่เป็น Neo Zeong 2ครับผมเป็นตัวสีขาวครับกับภาค Narrative ครับผมหุ่นตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นชินันตูสเตนเหมือนกันนะครับในการขี่หุ่นตัวนี้นะครับผม ตัวเนี้ยสวยงามมากเลยนะครับผมก็ซื้อมาในตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 16,000 นะครับผมเนาะแล้วตัวสีแดงผมซื้ออยู่ที่ประมาณ 8,400 นะครับก็บอกตรงๆนะว่าตอนนี้มีการรีกลับมาแล้วนะครับผมราคาก็ได้ถูกลงกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมก็สีสันเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับผมก็อยากให้ได้ลองเล่นดูครับกับทั้งตัว Neo Zeong 1 และ Neo Zeong 2 เนี่ยบอกตรงๆนะว่าต่อแล้วเนี่ยสะใจกันมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยใหญ่มากๆกันเลยนะครับผมก็ใครที่ดูกันดั้มภาคยูนิคอร์นแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเก็บ HG ทั้ง2ตัวด้วยนะครับผม Neo Zeong ครับผม
สวัสดีครับวันนี้ผมบอมนะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ Neo Zeong Gundam นะครับผม HG 1:144 Neo Zeong Gundam นะครับผมเนี่ยกันดั้มตัวนี้นะครับเป็นกันดั้มที่ขนาดไซส์ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมเท่าที่มันไดเคยทำมาก่อนนะครับผมเป็นสเกลขนาด HG ปกติใน PG เนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากๆใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับผมนั่งเนี่ยสูงถึง86เซนเลยนะครับผมบอกตรงๆเนี่ยครับว่าสูงมากๆเลยนะครับนี่คือหุ่นธรรมดานะครับผมยังไม่รวม part ที่ต้องใส่เป็นวงแหวนได้อีกนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยบอกตรงๆเนี่ยมีประมาณ1เมตรแน่นอนเลยครับผมเกี่ยวกับตัวหุ่นนี้นะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาล่ำลากับน้องนะครับเพราะว่าได้ปล่อยขายตัวนี้ไปแล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเมื่อตอนปี 2018 นะครับนะตอนนี้ก็ปี 2022 นะครับผมก็ต้องปล่อยน้องออกไปนะครับมีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เงินนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถอดดูกันทีละส่วนดีกว่านะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมนี่ก็ผมก็จะถอดในส่วนของตัวแขนก่อนนะครับถอดออกไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับในส่วนของตัวแขนและแขนหน้าตาเป็นนี้ นะครับผมนี่ดูใกล้ๆนะครับอันนี้ผมทำสีตรงปืนนะครับตรงทำสีตรงปืนนะครับนี่จะเป็นในส่วนของตัวแขนนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะถอด ไล่ถอดย้อนหลังในปกติรีวิวเราจะประกอบใช่ป่ะแต่นี่คือจะถอดนะครับผมจะถอดทีละส่วนให้ดูกันเลยนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับในส่วนของตัวหุ่น Neo Zeong ตัวนี้นะครับ เราไปถอดดูกัน นี่ครับปืน แขนนะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับ6อัน มีทั้งหมด6อันนะครับผมเราก็จะถอดมาก่อน นะครับเหมือนกันหมดเลยหน้าหลังใส่ได้กันหมดนะครับใส่ได้ ถอดแขนนะครับอันนี้เราก็จะส่งนะครับผม ส่งไปที่จังหวัดลำปางนะครับบอกตรงๆว่าคนซื้อเนี่ยอยู่ไกลมากๆเลยนะครับ นะครับ ใส่ถอดไปแล้วนะครับผม เราก็จะแพ็คส่งนะครับ Neo Zeong 1นะครับที่ผมต่อนะครับผมมี Neo Zeong 2ตัวนะครับผม Neo Zeong 1และ Neo Zeong 2นะครับใน Narrative กันดั้มนะครับผมภาคใน Narrative กันดั้ม นะครับ นี่เราถอดในส่วนของแขนแล้วเนาะแขนออกไป6อันแล้วนะครับผมต่อมาเราจะมาถอดด้านข้างนะด้านข้างตัวนี้ถอดได้ นะครับในหนังที่จะมันกางออกในส่วนของตัว ด้านข้างนะครับผม ไซโคชานะครับ ออกแล้วต่อมานะครับจะเป็น part ในส่วนของตัวท่อนบนดึงออกมาได้เลย นะครับถอดได้ง่ายๆแล้วก็จะมีในส่วนของตัวหุ่นเนี่ยในการถอดเนี่ยเรายกแขนของตัวหุ่นออกก่อนนะครับแล้วเราก็เปิดตรงนี้ออกมานะครับผมมันจะมีในส่วนที่ว่าดึงออกมาได้นะครับอยู่ด้านใน ตรงนี้นะครับจะมีที่ดึงออกมาได้นะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ ก่อนที่ถอดหุ่นนะครับต้องถอด2ตัวนี้ออกก่อน แล้วก็มาถอดด้านล่าง ถอดเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็มาดึงหุ่นออก ชินันจูจะออกมาแล้วนะครับ นี่จะเป็น HG ชินันจูนะครับผม1:144แล้วก็จะมาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ booster กระถางด้านล่างนะครับ เราสามารถดึงออกมาได้เลย มันจะเป็น หัวเสียบนะครับแต่บอกว่าขนาด ใหญ่มากๆเลยเหมือนกระบอกน้ำเลยนะ แน่นด้วยอันนี้ ผมก็ไม่กล้าดึงแรง ก็กลัวแบบ ถ่ายแล้วไปถึงลูกค้าจะหัก ก็ได้นะครับนี่นะครับกระบอกใหญ่เหมือนกระบอกน้ำเลย นะครับสูง นะครับประมาณ30เซน ได้ครับ30เซนกว่าได้ ฟุตกว่าๆนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นด้านล่างนะครับ ด้านล่าง booster นี่ก็เป็นรอบๆนะครับ ออกตรงฝุ่นเยอะมากๆเลยยังไม่ได้ปัดให้เขาเลย นะครับผม โอเคนี่ก็เป็น Neo Zeong นะคร่าวๆนะครับราคาจะอยู่ที่ 8,400 นะครับซื้อมาตอนแรกนะ 8,400 แล้วก็ตอนนี้มีการรีออกมาแล้วก็ขายอยู่ที่ประมาณ 12,000 นะครับแล้วแต่ร้านรับหิ้วแต่ละร้านนะครับผมราคาก็จะไม่เท่ากัน นะครับผมยังไงก็ฝากคลิปของผมด้วยนะครับล่ำลากับน้อง Neo Zeong ไปแล้วนะครับถ้าคลิปต่อไปมีตัวอะไรให้ดูก็อย่าลืมไปตามติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคครับ